ในเกียร์ธรรมดานะเกียร์ธรรมดากับการเติมสาร flushing สำหรับรถยนต์อันติสคันนี้ นะครับมาดูวิธีการเติมกัน เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้สามารถเติมได้นะฮะในเรื่องของการ flushing อย่างเช่นในพวกวีโก้ในพวกเกียร์ธรรมดานะครับก็สามารถทำแบบนี้ได้กับวิธีการตรงนี้สำหรับการเติมสาร flushing เกียร์ ตรงนี้นะก่อนการเปลี่ยนถ่าย หนึ่งถึงสองพัน กิโลเมตร ก็เติมแล้วก็วิ่งตามปกติ นะครับหลังจากถึง หนึ่งถึงสองพัน กิโลเมตรก็ถ่ายน้ำมันเกียร์ออกตามปกติ แล้วก็เติมน้ำมันน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไปนะก็ท่านก็จะได้ความสะอาดสมบูรณ์ลดค่าความเป็นกรดภายใน เกียร์ใบนั้น กับสาร flushing เกียร์ตรงนี้นะครับขวดละสี่ร้อยห้าสิบบาทขนาดสามร้อยมิลลิลิตร นะครับสามารถเติมได้ในทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์อัตโนมัติ ข้อสำคัญหาที่เติมให้เจอ นะครับ